ค่ะเชิญเชิญพี่นกค่ะวันนี้พี่นกไม่ได้คุยอะไรมากนะคะแต่พี่นกนั่งอยู่กับเราตลอดนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็พอได้เข้ามาฟังสดๆเนี่ย มันได้บรรยากาศมากกว่าที่เราไปฟังเราไปฟังย้อนหลังนะคะ แล้วก็มันก็ได้ประโยชน์กับตัวเองมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาร่วมบำเพ็ญค่ะ เราจะฝึกฝน ไปด้วยกันนะคะ ฝึกฝนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่นกเรือนแก้วแก้วเย็นศีลนะคะ ค่ะเชิญออมนิพาก้าในธรรมค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งก็มีหลายรสชาติเราก็ได้รู้จักพี่น้องของเรามากขึ้นนะคะ ที่ท่านมาแบ่งปันความเป็นมาของท่านนะคะ ในก่อนที่จะเข้ามารู้จักกับแพทย์วิถีธรรม ทุกคนก็มีเส้นทางเนาะในการที่จะเข้ามาทำให้ได้รู้จักกับแพทย์วิถีธรรม บางคนก็มาแบบแตกต่างกัน บางคนก็เจ็บป่วยมา บางคนก็พ่อแม่เจ็บป่วยนะคะ ตัวเองไม่ได้เจ็บป่วย แต่ก็เป็น สื่อที่จะทำให้ได้มารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมค่ะ แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่มาแบ่งปันในการบ้านในวันนี้ ก็เป็นการบ้านที่เป็นประสบการณ์ที่พี่น้องได้ไป สัมผัสไปสัมผัสเจอภาษามานะคะ ก็แต่ละคนก็มีโจทย์ ที่เหมาะกับของแต่ละท่านนะคะ ที่จะได้ ไปเรียนรู้นะคะ แล้วเราก็นำมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกๆท่านค่ะ
ค่ะเชิญดรผุษดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ รู้สึกถึงความเจริญของทุกท่านค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการตั้งศีล ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดปลอดภัยกับศีลนั้น แต่ตอนนี้เราพัฒนามาสู่การพูดถึงเรื่องของสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ ซึ่งมันคือวิถีชีวิตจริงๆที่ไม่มีการตั้งเป้า แต่มันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้อยู่ตลอดเวลา เรากำลังก้าวเข้าสู่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมทุกวินาทีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็รู้สึกอนุโมทนากับทุกท่านค่ะ กับความเจริญที่เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญค่ะองค์ประกอบของการรับส่งการบ้านนะคะเดือนหนึ่ง ในสามสิบวันนี้เรามีช่วงเวลาแปดวันนะคะ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะที่จะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราจะมาเติมเต็มมาสร้างเหตุแห่งการวิมุตติร่วมกันโดยที่ทุกพลังนี้มีความสำคัญและจำเป็นกับกิจกรรมนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ติดตามรับฟังพี่นกก็ได้สื่อออกมาแล้วว่าถ้าอยู่ในห้องกับหมู่นี่มีหมู่เยอะๆเนี่ย จะมีพลังมากกว่า มากกว่าไปฟังไปฟังที่เป็น ไปฟังคลิป คนเดียวน่ะนะคะแม้ว่าจะเหมือนแม้ว่าจะมองเห็นเพื่อนอยู่แต่พลังจะไม่เท่ากับมารวมหมู่กันนะคะ เช่นเดียวกันค่ะพี่น้องที่นำเรื่องราวมาส่งนะคะนั่นก็คือบทบาทหนึ่งที่เป็นบทบาทสำคัญของการส่งการบ้านเลยค่ะเพราะว่าคือผู้ส่งการบ้านนั่นแหละเป็น คือตัวแสดงสำคัญนะคะคือเป็นผู้ที่ได้มาบำเพ็ญร่วมสนทนาธรรมกันเอาธรรมที่ได้นะมาสนทนา มาแบ่งปันกันนะคะและพี่น้องที่ร่วมรับการบ้านร่วมสร้างองค์ประกอบให้ครบพร้อมนะคะในวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะของช่วงนี้ เหลืออยู่วันเดียวค่ะ นาทีทองวันทอง <laughs> เราพูดนาทีใช่ไหมอ๋อเป็นวันสำคัญนะคะคือวันสุดท้ายพี่น้องท่านใดที่ ยังไม่ได้ส่งการบ้านในรอบนี้นะคะมาร่วมบำเพ็ญนะคะเป็นการบำเพ็ญบุญและก็บำเพ็ญกุศลร่วมกันไปด้วยบำเพ็ญบุญคือบางท่านอาจจะรู้สึกว่า ขี้เกียจอ่านี่ก็คือต้องทำบุญแล้วนะคะเพราะว่านั่นคือบาปค่ะ <laughs> เราต้องชำระแล้วนะคะหรือว่าบางท่านจะรู้สึกว่าอ่า เหมือนอ่า ไม่ไม่ไม่ได้มาร่วมเอาภาระอ่าไม่ได้มาร่วมเอาภาระคิดว่าบางท่านก็จะมีเรื่องอายมีเรื่องกลัวนะคะอะไรต่างๆที่ จะมาเหนี่ยวนำให้เราไม่ทำสิ่งนี้ เป็นพลังนั่นคือพลังของกิเลสนะคะที่เขาจะมาพาเราไปอีกทิศทางหนึ่งถ้าเราจะต่อสู้ก็คือมีน้องนนท์เป็นตัวอย่างนะคะน้องนนท์มาส่งการบ้านว่ากิเลสมาชวนนี่แหละมาชวนที่จะไม่ให้ทำสิ่งนั้นวิธีการไม่ยากเลยในการต่อสู้กับกิเลสกิเลสชวนไม่ให้ส่งการบ้านเราก็มาส่งการบ้านเท่านั้นเองนะคะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเราจะสัมผัสได้เองว่าอ๋อมันแตกต่างกันนะกับเราตามใจกิเลสแล้วก็เชื่อฟังกิเลสว่าไม่ส่งการบ้านแต่เป็นว่าเรามาต่อสู้กับกิเลสของเราที่มีในตนของเรานี่แหละไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะอาจจะไม่ใช่ตัวตัวขี้เกียจก็ได้อาจจะเป็นตัวอื่นๆตรงนี้น่ะเราก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อพอเราไม่ตามใจกิเลสแล้วผลที่เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของเราจะเป็นอย่างไรนะคะนี่นี่ก็เป็นเป็นเชิงของการที่ได้ จากการที่เรามีข้อมูลจากพี่น้องมาแบ่งปันนี่นะคะ ก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องเพิ่มเติมสำหรับวันนี้เราจะพบกันประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กกราบคารวะผู้ใหญ่ค่ะ เจริญศีลค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ